เดี๋ยวจอร์จจะโชว์ความเป็นแวมไพร์
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างเหลือสอง อี พี สุดท้ายแล้ว
ก็ดีใจครับที่เราก็ใจหายนิดนึงเวลามันผ่านไปเร็วมากโปรเจกต์นี้จริงๆแล้ว เกือบจะสองปีแล้วครับแล้วก็ในวันที่เราเอ่อมาถึง อี พี สิบแล้วเหลืออีกสอง อี พี แล้วก็เดี๋ยวมี Final เอ่อ Final อี พี Meet Fan Meeting แล้วก็บัตรก็ขายหมดแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ทุกคนชอบแล้วก็ บอกบอกไม่ถูกเหมือนกันครับรู้สึกไง
ดีใจดีใจเหมือนกันครับเพราะว่าก็รู้สึกว่ามันเร็วนิดนึงนะครับแบบผ่านมา สิบ อี พี แล้วแล้วก็ ก็เดี๋ยวก็จะแฟนมี Final อี พี fan meeting นะครับเราก็พยายามซ้อมโชว์ซ้อมร้องเพลงกันอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมงาน Final อี พี กันครับ
อย่าง feedback ที่เข้ามาของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างหมายถึงว่าเขาชื่นชมเรายังไงบ้างเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
เอาคนใกล้ตัวก่อนแล้วกันครับมีพี่ชายผมเขาไม่เคยชมผมเลยครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เขาชมผมว่าเฮ้ย เฮ้ยเองใช้ได้ว่ะก็รู้สึกดีใจครับที่
อ่ะ
เหมือนเหมือนตัวเราเองในอยู่ในวงการการแสดงวงการบันเทิงมาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองก็เก่งขึ้นเรื่อยๆจากที่เริ่มเริ่มต้นจากศูนย์หรือแทบจะติดลบเลยซะด้วยซ้ำก็รู้สึกว่าเราเองยังมีโอกาสที่ ผู้ใหญ่เขายังให้โอกาสเราให้ได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็สนุกมากครับ
คือเขาชมยังไงเราบ้างผู้ชายเราอ่ะ
เขาบอกว่าสมบทบาทดีดูนิ่งขึ้น
อ่า
เราเองก็ผมเองก็พักการแสดงมาปีกว่าๆเกือบสองปีอะครับเรารู้สึกว่าเราได้ไปใช้ชีวิตเราได้โตขึ้นเราได้มีความรับผิดชอบมากขึ้นในฐานะมนุษย์คนหนึ่งเราก็รู้สึกว่า เออมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่ตัวละครเราตอนเราได้มีโอกาสไปเล่นมาแล้วมันให้อะไรเราหลายๆอย่างเหมือนกัน ตัวละครของมาร์คเองที่ผมได้ซึมซับเข้ามา ก็รู้สึกว่าทำให้เราเป็น ใช้คำว่าเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นแล้วกัน
อืมแสดงว่าเป็นการตัดสินใจ ที่ไม่ผิดพลาดเพราะก่อนหน้านี้เรากว่าจะมาเล่นวายก็แบบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมเจอ partner ที่ดีมากกว่าครับ
อ่ะกวินเป็นยังไงบ้าง feedback ที่มาถึงตัวเรา
ครับก็ถ้าถ้าโดยหลักๆก็จะมาจาก ผมว่าผมว่ารู้สึกจากการ engagement ในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยหลักๆนะครับแต่ว่าก็คำชมก็มีพี่ถาเขาชมมาด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ถา <laughs> ก็ส่งข้อความมาบอกเก่งมากครับกวินนะครับ <laughs> ก็ดีใจครับแล้วก็ ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกถึงแบบนะความความรักที่ทุกคนเออมอบให้อะไรเงี้ยผมผมรู้สึกรู้สึกดีมากๆครับตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนแบบพยายามมา engage กับเราเราก็รู้สึกดีใจที่มีคนติดตามผลงานอยู่ครับ
เขาเป็นรู้สึกไงบ้างแม้เราจะสูงร้อยแปดสิบแต่ทำไมเราเล่นได้ดูตัวเล็กมากเลยในเรื่อง
อ๋อก็มีพ่อหนุ่มตัวเริ่มขนาดนี้นะครับ <laughs>
เออจริงๆพอเราได้ดูมาหลาย อี พี เราดูเขินนะเพราะบางซีนโอเคมันต้องมีการ action แต่บางซีนมันจะต้องมีการแบบว่ามองหน้าหรืออย่างเงี้ยมันเขินนะ
เขินไหมเหรอครับ
เวลาเราดูตัวเองอ่ะ
โอ้แน่นอนครับพี่เพราะว่าเราเองก็ ทุกครั้งที่ เราทำงานไปเรื่องการแสดงเราก็จะเปิดมาดู แล้วก็เพื่อเพื่อดูว่าเรา ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงเรามี feedback อะไรให้กับตัวเองว่าเราสามารถพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้างแต่ว่าพออันนี้ก็จะมีเพิ่มกับแบบบางทีก็ทางค่ายก็จะถ่าย reaction video อะไรครับเราก็
อ่าเขา
แน่นอนอยู่แล้วว่าก็มีความเขินเล็กๆน้อยๆ
เพราะเขาเขาจะเอาซีนแบบซีนที่จีบกันอะไรเงี้ยมาให้ดูครับแล้วก็จะอยากดู
คือ
react เราอะไรเงี้ย
ชีวิตจริงผมไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับ
อ่า
ก็เลยแต่ว่าในในซีรีส์เนี่ยมันค่อนข้างหวานมากแล้วก็ เรามันก็เลยทำให้เราแบบว่าเออก็มีความเขินเล็กน้อยครับ
อ่ากวินบอกว่าเราไม่ได้หวานแต่ทำไมเราทำดูแล้วเนียนเนียน ดูเข้าถึงมากในเรื่องอ่ะ
ดูเข้าถึงมากในเรื่อง
เป็นพ่อหนุ่ม
เป็นนักแสดงที่ดีครับเป็นนักแสดงที่
ข้างข้างรัก
เออกวินเขิน
วันนี้ได้ ได้มีโอกาสมาเห็นนักแสดงแบบแถวหน้าของประเทศผมก็มีแรงบันดาลใจแล้วครับว่าวันหนึ่งเรา อยากจะถูก nominate หรือว่าถูก ให้ไปเข้าชิงกับเขาบ้างก็หวังว่าวันหนึ่งจะจะได้มีโอกาสตรงนั้น
กวินเขินไหมดูเองอ่ะ
โอ้ต้องบอกว่าดูดูกี่รอบก็เขินทุกรอบครับ <laughs> ก็เหมือนเหมือนอย่างที่จอร์จบอกครับว่าตอนชีวิตจริงเรามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงพอพอพอดูฉากตัวเองเล่นแล้วก็มันก็
แต่ก็มองว่าจากหนุ่ม
นิดหนึ่งครับ
introvert ทำไมอยู่ดีคือเป็นลูกแมวขึ้นมาทันที
เป็น introvert เหรอครับ
เออเป็นจากจากแบบว่าอยู่นิ่งๆไม่ค่อยพูดแต่พอในซีรีส์แล้วแบบว่าน่ารักเป็นลูกแมว
โอ้ก็ อันนี้ก็ต้องบอกว่า ก็แล้วแต่ตามตามบทพาไปเลยครับ เราก็ทำกันบ้านในฐานะนักแสดงแล้วก็เขาอยากได้แบบไหนเราก็จัดให้ครับ
อ่าในสอง อี พี ที่เหลือมันจะเกิดอะไรขึ้นให้ spoil
ในสอง อี พี ที่เหลือจะเกิดอะไรขึ้น ก็ตอนนี้ก็เปิดการแล้วว่าจริงๆแล้วคนร้ายคือใครครับ ทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ของตัวมาร์กกับตองว่าเขาจะ ลงเอยด้วยกันหรือเปล่ามันจะจบยังไงความรักของมนุษย์กับแวมไพร์มันเป็นไปได้หรือเปล่าระหว่างชีวิตที่มีอมตะกับชีวิตที่ไม่ใช่อมตะหรือว่าตัว สุดท้ายแล้วเราจะสามารถหนี จากคุณทาร่าไปได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอติดตามชม
อ่ะฝากฝาก Final อี พี
ก็
ก็
ตอนนี้ Final อี พี ก็บัตรโซเอาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโชว์วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็ถ้าใครใครที่ซื้อบัตรไม่ทันหรือยังไงก็ดูทางไลฟ์ได้นะครับใช่ไหมเรามีไลฟ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมี live streaming ด้วยครับ
ครับผม ก็ก็ไปเจอกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ต้องการ
ครับ